สวัสดีครับ ช่อง Yok Yok Channel นะครับ วันนี้เอาบุญมาฝากเพื่อนๆ ใน YouTube กันนะครับผม วันนี้ผมกับแมวมาปล่อยปลานะครับผม ปลาหมอนะครับ เก้าตัวนะครับ ความหมายของการปล่อยปลาหมอก็คือด้านสุขภาพนะครับผม สุขภาพแข็งแรงนะครับ ขอให้เพื่อนๆ ที่เข้ามาดูคลิปนี้ มีสุขภาพแข็งแรงทุกคนนะครับผม ครับ รับบุญไปด้วยนะครับผม ข้างหลังนี้ก็คือสวนน้ำนะครับ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมจะมาถ่ายสวนน้ำให้ดูนะครับ ฮะ บรรยากาศปลาหมอลงจากถุงนะครับผม วันนี้เป็นวันอาทิตย์แล้วก็เป็นตรงกับวันพระด้วยนะครับ ฮะ รับบุญกันทุกคนนะครับ เพื่อนๆ ในช่อง Yok Yok Channel นะครับผม ฝากกดติดตามด้วยเป็นกำลังใจนะครับผม วันนี้ก็คือทางกลับบ้านนะครับ ก็แวะปล่อยปลานะครับ อธิษฐานให้เรียบร้อยนะครับผม แล้วก็ปล่อยลงน้ำนะครับผม อันนี้ก็คือสวนน้ำนะครับ เขาก็ให้เข้ากันแล้วแหละนะครับผม ผมก็ไม่รู้ว่าบัตรราคาเท่าไหร่ ใครมีข้อมูลอะไรก็คอมเมนต์มาบอกนะครับผม นะฮะ สายนี้ก็คือสายมาจากกะทู้นะครับผม ถนนมาจากกะทู้ แล้วก็ไปออกสี่แยกโลตัสนะครับ ฮะ ตรงนี้มันเป็นทางโค้งนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ